งานประจำปีของสระบุรีนะครับ
มีลำโพงเพลงลำพังด้วย
เออ
สวัสดีต้อนรับสมาชิกใหม่ครับ
แน่นอนที่สุด
งานประจำปี
สมาชิกชาวแบ็คพิงค์ด้วยครับวันนี้ก็มา
ว้าวว้าวว้าวเลยทีเดียว
ให้เกียรติมาสวนสนุกน่ารักมากๆเลย
โอ้โห
ยินดีต้อนรับมาถึงแล้วนะครับฟังกติกสตันแมนยังไม่กล้าเล่นอย่างผม
แน่นอนที่สุดฮะ
สวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านด้วยนะ
อ่าฮะ
มาถึงแล้วก็ฟังกติกาให้ดี
กติกาก็พอ
เออเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวสวนสนุกกัน
ด้านนู้นครับคุณ ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดี่ยวนะครับ จะทำท่าละครใบ้และให้น้องๆในไลฟ์ ทายว่าพี่เดี่ยวทำท่าอะไร
อ่าฮะ
เอออ่ะเริ่มแรกเลย
วิทยุสื่อสารด้วยค่ะ และขอต้อนรับนะคะ ชาวสระบุรีที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ เข้าสู่งานสำหรับท่านใดนะคะ ที่เพิ่งมาวันนี้นะคะ ก็ เอ่อเข้ามาร่วมสนุกกับพวกเราได้เลยนะคะเอ่อบัตรประตูนะคะ เพียงราคา ที่ไว้คอยบริการห้าสองจุดสอง เอ่อครอบครัวและน้องๆหนูๆและผู้ปกครองนะคะเอ่อพรุ่งนี้เป็นวันลอยกระทงนะคะท่านใดที่ไปร่วมสนุกกับการลอยกระทงมาแล้วนะคะ อยากมาร่วมสนุกกับเราก็เชิญได้เลยนะคะ เราเปิด
คนขึ้นเยอะมากเลยครับ นั่งรอ รอคิว ขึ้นกระเช้า
ท่านด้วยนะคะที่มีความปรารถนาดีต่อคนของเรานะคะเป็นมากนะคะเป็น
แรงมากเลยครับ
เอาเป็นยังไงได้นายเป็นยังไงนะฮะวัยรุ่นยังไหวอยู่ไหม กระผมถ้ายังไหวอยู่จากต่อเนื่องครับ
เดี๋ยวเรารอคิวขึ้นชิงช้าสวรรค์นะครับเดี๋ยวดูมุมสูงว่ามุมสูงเป็นยังไงมั่งงานประจำปีของสระบุรีของบ้าน
ในช่วงนี้นะอย่าเพิ่งชะล่าใจนะฮะในช่วงนี้ยังไม่หมดรอบนะฮะบอกเลย การบินธรรมดานะฮะความหนักความแรงจะอยู่ในช่วงท้ายๆนะฮะ ยังไม่หมดรอบนะฮะ
ผมครับ
และที่สำคัญนะฮะ
ลองดู ครับเดี๋ยวขึ้นชิงช้าสวรรค์มองมาในมุมล่างดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ
ด้านในด้านในล้วงได้ล้วงเลยนะฮะ
กำลังรอคิวขึ้นชิงช้าสวรรค์อยู่ครับ
ไม่ต้องไม่ต้องกลัวนะฮะถ้าหล่น เอาไหวไหมน้องเสื้อแดงไหวไหม
อ่าแล้วแล้วก็ถึงถึงคิวเราแล้วครับ แล้วแล้วก็ถึงคิวเราแล้ว
ไม่ไหวนะโดนอยู่ครั้งเดียวนะฮะ ขอโทษขออภัยล่วงหน้าด้วยนะสำหรับคุณหล่อให้ฮะ
อ่าถึงคิวเราแล้วนะครับถึงคิวเราแล้วอันนี้ใช่ไหมพี่ อันนี้เรา
กระโดดในช่วงนี้หมดรอบแล้วนะฮะขอโทษขออภัยน้องสุดหล่ออีกรอบหนึ่งด้วยนะฮะ
อ่าแล้วเราเราก็ได้ขึ้นกระเช้านะครับดูมุมสูง
กระผมเชิญนะฮะเชิญเลยด้านล่างนะฮะสำหรับสนใจร่วมสนุกกันนะฮะคึกคักหน่อยคึกคักหน่อย
ว่ามุมสูงงาน ที่งานมีอะไรมั่งครับมุมสูงแล้วตอนนี้เราขึ้นมาที่มุมสูงแล้ว ได้ขึ้นกระเช้าแล้วครับ เราขึ้นกระเช้ามาแล้ว ขึ้นมามุมสูงแล้วนะครับตอนนี้ รู้สึกว่าสูงเหมือนกันครับน้องๆดูที่มุมข้างล่างเลยครับ มุมข้างล่างก็โอเคครับ ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วอยู่มุมสูงแล้ว
น่ากลัว
มุมสูงแล้ว อ่า อยู่มุมสูงแล้วนะครับ เนินอันนู้นถนนของเส้น เอ่อของโรบินสันครับโรบินสันของสระบุรีครับ ครับตอนนี้อยู่บนกระเช้าแล้วครับ ตอนนี้อยู่บนกระเช้าแล้ว ตอนนี้อยู่บนกระเช้าแล้วครับอยู่บนอยู่สูงสุดของยอดกระเช้านะครับตอนนี้ เรามองลงไปที่ข้างล่างได้เลยครับ นี่ ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ครับ ของที่งานครับ เนี่ยครับ มีของเล่นการละเล่นเยอะเลยครับ ครับ มีรถบัมป์มี เนี่ยครับสวยมากเลยครับวิวดีเลยครับขึ้นมาข้างบนแล้วครับ วิวใช้ได้ครับ ตอนนี้อยู่ยอดข้างบนเลยครับตอนนี้ค้างอยู่ที่ข้างบนครับ ค้างอยู่ยอดข้างบน บนกระเช้าเนี่ยครับ ของสูงสุดของยอดกระเช้าแล้วครับตอนนี้ครับ ครับผม อ่าตอนนี้กำลังลงแล้วนะครับกระเช้ากำลังลง คนเราห้ามเข้าขึ้นมาเสียคนละหกสิบบาท ได้สามรอบนะครับสามรอบของ ของยอดกระเช้าครับสามรอบ
เริ่มกังวลแล้วเริ่มกังวลแล้ว
อ่าตอนนี้ลงแล้วครับ ลงมาข้างล่างแล้ว ลงมาถึงข้างล่างแล้ว ตอนลงไวครับ ไวลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆหมุนไปเรื่อยๆเลยครับ เนี่ยครับ
สามรอบเลยเหรอ
เสียคนคนละหกสิบบาทจะได้สามรอบนะครับ ได้สามรอบครับ แหมเรามาลงมาถึงรอบข้างล่างแล้วรอบแรก ดูรถนี่นะครับ รถบัมป์นะครับไอ้ อ่าค้างอยู่ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนะครับว่ามันจะเด้งจะเด้งขนาดไหน
สำหรับท่านใดนะฮะยังไม่กล้าร่วมสนุกกันนะฮะแนะนำอย่างนี้นะฮะแวะดูแวะชมก่อนนะฮะและถ้าเกิดคิดว่าเครื่องเล่นจาบินคาคาด้านะฮะเหมาะสำหรับท่านนะฮะก็สามารถซื้อบัตรซื้อคูปองมาร่วมสนุกกันได้นะฮะแนะนำอย่างนี้นะฮะแวะดูแวะชมกันก่อนนะฮะ เป็นยังไงรอบนี้ยังไงวัยรุ่นยังไง เอาไปนะฮะไปแล้วยังไม่ไปถึงไหนเลยนะ
อ่า แค่นี้นะครับ ชอบก็กดไลค์ครับ ให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ